โอ้โอ้
เนาะ เนาะ เอ้ก่อน
<laughs>
เนี่ย
โอ้โห นี่ถุงงาม สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกลับมาใหม่เดิมเหมือนกันนะครับเนอวันนี้ขออนุญาตมาเก็บบรรยากาศ นะครับ ปักเบ็ดเห็นแล้วนะครับวันนี้มีเสียนบุญน้ำพริกกับลุงสีมานะครับ มา3 คนกันวันนี้นะครับพอดีตัว ก้นมานะครับเนาะเดี๋ยวไปพอไอ้บุญก่อนนะครับวันนี้จะเก็บบรรยากาศแบบรวมๆของลุงสีของไอ้บุญด้วยนะครับคอยติดตามนะครับ บุญ มีไส้ไม่ยากนะแต่แถวนี้แต่ ไปตั้งไหนมันได้ก็ต้องปักเฉียงๆข้างคันนา
กินข้างๆนี่ก่ะ ป่าชอบกินข้างคณะหนู
อ๋อแต่
เบ็ดขยาวไว้หน่อยเออ
เพื่อตั้งหน้ากะหน้าก็มีอู้
เออลูกคอกนะ
ลูกคอกนี่
กองว่าไงมาละ
ว้าว นี่ลูกคอกปลาลิว ตัวกำลังดำอยู่เนาะ
ปลากระสอบ
แม่มันขางขนาดนักเลยเดี๋ยวเปียกมามันเหลือแล้วนี่
ไอ้ที่นี่เนาะ
ไหน ต้องใส่ห่าง
ไปบ่ได้
ปุ่นก็มีตัวที่ใส่
บ่ได้ขึ้นไปอีกอะลูกสีลาดพุ่น
มีบุญเกี่ยวได้อ่ะ
เกี่ยวปากกะ
เหมือนกันหมดเนาะโซนตรงนี้
ในเกี่ยวรวดเร็ว เบ็ดย่างคาไว้3 ปีแล้ว
<laughs> ยาวอะไรเนี่ยนี่ยาวกัน
มี70
เมตร 70ขอเบอร์15เนาะ
13
อ๋อขอเบอร์13หมานผง เอ้ยมากี่หลังแล้วนี่
70 ปลายอะ
70ไป
แรก
ห้องนี้ก็น้ำยังหนักอยู่ มงนี่แหละครับที่อึกตกมันนะ <laughs> น้ำลึกอะไรนะครับนี่นะ
มาใส่เนี่ยนี่กันในน้ำเนี่ยมันก็
ดูสิ แม่น
ก็ที่ได้นี่ละ คันห้องมันเนี่ย
อันนี้อุกลุงทำอะไรเพศได้อยู่
ลายก็ได้ลายมึงปะ
ครับ ไม่เหมาะอยู่
มันใส่เนี่ย ลากใส่กูก็เลยแล้วเนาะ อย่างไรก็อย่างนั้นแหละ
ที่ใส่ก็จะเหมาะนะครับ
เฮ้ยกินจะได้อะ
แม่น
ใส่ขวางก็เลย คุณใส่เบ็ดคำยงคำยางงูไง จะได้
เฮ้ย
จะไล่
ว่า
หันมีหลายหลังตัวไปสู้ดอกกี่
เออ อย่างเงี้ยผมสู้ตัดออกมานี่
นะ ไปรับตัวแรกละ
ใส่มันนี่อุกหน่อย โอ้ผมบึดพลาดแน่ลุงเฮ้ย ยอดผักบุ้งงามขนาด <laughs> แกงส้มมันเหมาะเลยผักบุ้ง ส่วนผักบุ้งนี่นะครับเพื่อจะเอาไปทำเมนูมันจะมีก้านแดงกับก้านขาวนะครับก้านขาวลักษณะแบบนี้ นะครับก้านขาวจะกินดีกว่านะสำหรับผมว่านะครับมันจะกรอบกว่านะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ลุงสีนะครับใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเปิดมาร่วมกันรอบหัวค่ำนะครับเน้อวันนี้สถานการณ์จะเป็นได้พ่องนะครับจะเหมือนวันนั้นก็นะครับเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ เซเว่นเช็ดที่ปลายได้เพื่อคำหมดแล้ว
นี่ลุงจะไป ใส่ตรงนั้นครับเนาะ ฮะ
อันนี้มันนั่งมันพักอาศัยห้างนี่เหมือนเดิมแล้วนะครับที่มาย่างหมูกันวะนะครับ
ใส่ผมนั่นละ ขับดับรับผม
ก็คอยติดตามนะครับ
ว้ายเนี่ยวัน
อันนี้เซียนบุญมาตัวเอง
จะลงไปใส่ตรงนั้นใส่แวดเนี่ยวันนั้นเนี่ย
รถโจรเหมือนกันเนี่ย
ลดลงอ่ะลดลง
ฮะ
ไปรอบแรกได้ไปตัวลุงสีก่อนเนาะรอบสองนี่จะไปตัวไอ้บุญนะครับไอ้บุญยื้อปิดไฟกันเก็บไฟมันเหมือน ไปรุ่นกันพอนะครับ บุ้งก็เก็บมันแล้วนะ <laughs> เก็บโคตรบนนะสีแดงนะ โอเคมา มีความมืด
มีไฟฉุกเฉินนะ
FC ที่
เออที่คานเนาะ
โอ้เก็บไปกันให้ <laughs> โอ้เข้ามาได้นะวันนี้ <laughs> ไปเลยนะครับ เอา <laughs> สีบงงเบ็ดละ
นี่แล้ว นี่นะนี่รับ
โอ้
ก็พูด
ก็ว่า
กามันใส่
<laughs> ลุงสีว่ากัน โอ้นี่หลังแรก
เนี่ย
ครับ ในห้องน้ำ
กูก็อย่างนี้
เอาละบอ
ดูป่า
โอ้
โอ้ดู จุดได้แล้ว โอ้
โอ้ แข่งเลยพวกบุ้งเจ้าพอดี
จะได้
อาเสด็จ ตัวใหญ่เนาะ เนี่ยนะครับแม่มาได้กับมุนมาอันละ
เนี่ยก็ได้ยินผมใช่ไหม
โอ้โห กินด้วยก้นแหละ โอ้กินเครียดเนาะ
ที่รู้ว่า เยอะเดี๋ยวว่าเจ้าเนี่ยตัวหลวงเนี่ยมัน
ครับ
ตีน
จัดกันไปยาวๆนะครับ แต่ว่านี่ดูก่อนสถานการณ์คงจะมาอยู่ถึงแจ้งหัวพวกตนเจ้ามีภารกิจ มันนะ
ปล่อยลุงเขาตามยถากรรมนี่
<laughs> เป็นอย่างซื้อยาฆ่าเชื้อเฮ้ยบุญละ บุญว่าอยู่ได้สบายมาก
บุญนี่มียาฆ่าเชื้อเนาะ
ครับ กาแฟกาแฟกับเตี้ยวพร้อมละสิ ไปครับ
เย็นมากัน นะโอ้ เป็นไง หวานดูเข้าเนี่ย เย็นแต่ละ
โอ้เสียดาย
ไปแล้ว ก็ไปสบายอ่ะ
<laughs> ลูกสี่ผมมักเต้นนะ ลูกสี่มาชอบขนาดนักนะครับอันฝ่ายเย็นตีนเบ็ดนี่นะ ดู
ตอนเนี้ย
ปันขนาดนี้นะ
ไอ้ ปันเป็ด ยอดได้ไหม
เดี๋ยวต้องพาทีมงานมาใส่บังลันหน่อยสมบูรณ์อยู่นะครับ
บางร้านนะมันก็หันได้เลย
ครับ
คือจะเอาไปลงนี่
รอบแรกเนี่ยอาจจะเปลืองเหยื่อหน่อยเนาะ
มันหลบ
ครับ
มันเนาะ
ครับ
หลบปฐม
ที่ใส่นี่ทิ้งช่วงประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเนาะ มันดูให้รอบนะครับ
ยาก ไอ้เสียดบ่มีเลยอ่ะ
เวลาหย่อนเหยื่อลงให้มันเป็นธรรมชาตินักที่สุดนะครับเอาเกี่ยวปากเขาจะเอาแค่ขามันลง เขียดมันก็ไม่ได้ไปตั้งใดนะครับ เขียดถ้าตายก็เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนอยู่ครับ
ตายนะครับ
การเคลื่อนไหวละ
หวันอยู่เนอะ พอสายมันก่อน ไปเดี๋ยว มันทักเสียบ่ โอ้ โอ้ จะได้นี่
เอาอีมันใส่ยากแล้วเหมือนน้าปลูกนี่มันโล่งนะครับ
อ๋อมันใส่ยากเนาะ มาในสายนี่ก็ ไอ้
ปากกั้งนี่
โอ้
ฮะ
ปากกั้งก็ ปากกั้ง
โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
เซ็ตก้อนอันนี้เนาะ
นี่ปลากั้ง ปลาช่อนภูเขา
นี่นะ
นี่
ส่วนภูเขาอีก
ครับ
ผมจะกินนะลุงผมจะกินนะเนี่ยเนาะ
ยาโดบอยู่
นี่นะ
เขายาไก่ หันปลากั้งคิดถึงว่าจานเทนขนาด แกเอาก้อยอะ
ฮะ
ก้อย ก็ยังก้อยป่าเนี่ย ก้อยปลาเนี่ยปลาซิวปลาขาวเนี่ยก็เหมาะ
ว้าย ก้อย
ครับ
ว้าย
<laughs> หวาย ลุงเอาผ่านตัวนี้พี่นะ นี่นะครับปลากั้งมันจะลักษณะนี่ออกสีหางสีแดงๆครับ
มันจะออก หางสีแดงลายจุดเนาะ
ลาย
มีลายจุดแล้วอย่างของมันนะป่า
ครับ
จุดเนาะ
โอ้ยไอ้ยัง กินบนคะน้านี่
บนกันนะ โอ้ยบนกันนะ งูแหน่นี่นะ
เนาะหนาขึ้นคะน้านี่เราเห็นงู ครับ ก็เย็นนักเลยแถวนี้ อู้เล่นนะเนาะ
ใช่
อันยังนะ
หลิงกัน
โอ้โอ้
เนาะ เนาะ เอ้ก่อน ป่าบุญ
ป่าบุญ เดี๋ยวมาดักปิ้งนังปูน ฮะ โอ้2 โลป่าแล้ว
ใจเย็นก็
ใจเย็นนะใจเย็นรอบสองยังมี เบ็ดใจได้10 หลังเบ็ด80ไป
เบ็ดใจน้อยๆไปโผล่มาน่ะ เบ็ด ยาวหางแตก
รอบแรกมันจะป่าตัวน้อยหน่อย เอามา
โอ้
นี่ตัวนี้
ได้กล้วยปอ เราผู้คำเสิร์ฟว่าตัวอีกันเนาะ
ของข้าวเนาะเอากินตัวน้อยไปก่อน
รอบคำ
ครับใจเย็นๆเริ่มแล้วครับ ฟังไก่นะครับ FC ที่เข้ามาพอใส่เบ็ดมันๆนี่นะ
โอ้ลาตีนี่ยังยาว
<laughs> สุดยอดแล้วเนาะครับ ลูกสีรอบสองคอยดูครับ ฮะ เย่อยู่จะได้อ่ะ ใจเบ็ดกำลังได้10 หลังอยู่
เบ็ดอะเบ็ดจะเป็นได้เป็นสาวปลาไหลวุ่น
เบ็ด
ลูกปลาลีนั่นมั้ง
เจ้าอยู่ เก่งใส่พวกบุ้งไงชุดนี้
เลย ดับ เลย นั่น เงียบดูสบายอะ
คิดเงียบ
เงียบ
ใส่กันละงาม ครับ
เดี๋ยวซ่อนกินนี่
ครับ ว่าของนี่มันได้ต้องโดดนะครับ ข้ามขวางมาได้เหมือนกันนะ ดูอึกอะ ก็เป็นหน้าหนาวทำไมเนี่ย ดีดี หน้าพุ่งไปได้
หน้าหนาวจังยองเนาะ
เออ
หนาวนะ เข้าคน โอ้
สีเจอไปเย็นเนี่ยละ นะครับ แกงพวกบุ้งล้ำจ้ะ
ว่า
โอ้ย นี่กิน
ใส่น้ำจะเลือกแล้วนี่ โอ้โหเนาะ
โอ้นี่ก่อนกินที่ปากนี่
อืม
มันลื่น
อีไปเลยนะ ง่ายเลย
สีชอบชอบ สีขายกิโล120วะผมไปซื้อกาดมุงเอ180 70 80นี่
อ่า
แต่
โอ้โหเกิดไปก้า
นี่ต้องหาเลย ห้ามมดไปเย็น ใส่เนื้อใส่ไง
ลำไป 180 นี่
แม่น เอาละบ่ ตัวหมูงาม
ดูไปดูเงา ก็เยอะจังนั่น หกตัวกันเนี่ยรุ่นนี้
หกเลยกะ
ฮะ
หกเลยกะ
ยังก็
ว่าหกตัวแล้วกะ มันเร็วอยู่เนาะ
นี่แหละมันหมุนกัน เย็นกันเนี่ย
อืม
ใช่เย็นแน่
เดี๋ยวฮะ <laughs> ผัดเย็น ทำได้หลากหลายเมนู
พ่อไหม นี่สีเบ็ดเต็มแล้วเนี่ย
เสียเวลากับลืนเนี่ยเนาะ มัดเบ็ดใหม่เบ็ดสำรองต้องเตรียมมาด้วยนะครับ
เดี๋ยว โอ้นี่มันจะเย็นเนี่ย ป่า
เนาะ
สะบัดดีเนาะ
ครับ
เข้าเนาะนี่หรอ ว่าจะไปปุ่นนี่ก็ไล่ว่าว่า ใส่นี่ ดีเนาะ
เออ
ใส่ปุ่นใส่
คันนี้โม่น่ะเนาะได้ปลาดุกหลวงคันนี้น่ะ
ใส่สองหลังแค่
ครับ มันสีเบ็ดหายเป็นหลัง
โคตรกันเลย
สีสงสัยจะทอด นะครับ มาเจอ อีสี
ขายกันเนอะ
โอ้โหเนาะ ต้นขาวมันลั่นนะ
ก็นั่นแล้วโอ้เข้าไปเลย เนี่ย
เย็น น้องครับนักแต่นะครับตั้งแต่
ตัวนี้ก็จะได้น้อย
ดูโอ้
นักก็ได้เหรอ
ไง จะได้ก้อนตัวหาเนาะ ต้มเป็ดกันไหม
นี่
รุ่นเนี่ยกะหม้อ
ไว้
นกเขาไง เสียวไว้ว่ะ ของล้ำอย่า ก็เก็บผักบุ้งไว้แต่ เก็บผักบุ้งไว้ละใส่กันลังแกงใส่ผักบุ้งเนี่ย เอาเก็บแต้มไว้ก่อน ได้เป็นลายหลงของ
แน่นอนเนาะ
เออ
ตัวมันหายแน่ เบ็ดหายตามหลังก็แน่
ใจเม็ดเลี้ยวได้ว่ะเออ
มันเนี่ยพอเบ็ดไผ่เบ็ดไผ่
มุดเลยก้า นี่
ตัวน้อย
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวปนครับ
โอ้เบ็ดเปิ้นเบ็ดโตกู
อัน ผม
เลยก็ของอย่างนี้
รอบแรกรอบนี้ก็เหมือนกับเขาจะไปเติมเหยื่อนะครับเนาะ มันก็รุ่นรอบสองพอนะครับ โอ้ยบุญมันนี่เป็นห้องกบวะนี่ นักปัตตาเนี่ย
เจตปาบ
นี่หยัง
เจตปาบ
เกียดขา
เจตปาบกันแน่
โอ้ละอย่าง <laughs> หางเอาหมาก่อนครับรอบนี้ เป็นรุ่นรอบสองตัวนะครับ
มันใหญ่เลย2 โลเนี่ย
เนาะ FC แต่ว่าอันนั้นแม่งอย่างวะ เสด็จ รอบแรกรุ่นเด้อ
แม่นี่
ไปเยี่ยนนะคุณ ไว้แกงอ้อมเนาะ โอ้แกงอ้อมบ้านไซฮัน
ตัวนี้ก็ดู
ยัง
ไปเยี่ยนนะ
เย็นนะ
ว่าไปเยี่ยนนักแน่นะครับแถวนี้